สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกแก้วเกยุรีนะคะ สวยๆเลยนี่นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรจำนวน 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่ 1 ค่ะจับมานะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะเอาออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่ 1 พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป นะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3ไปค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ นี่นะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่ง นะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3 นะคะ พาดข้าม3เส้นไป จับพาดข้าม3เส้นค่ะ พาดข้าม3เส้นไปค่ะ พาดข้าม3เส้นไป พาดข้าม3เส้น เห็นนะคะ เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3นี่ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะ นะสอดลอด3เส้นไปนะคะ1 2 3นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้ พับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับกลับมาแบบนี้นะคะสอดรูถัดมานี่ค่ะลอด2เส้นนะคะนี่นะ1 2นี่นะ นี่ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้สอดลอด3เส้นไปนะคะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 30 เซนติเมตรจำนวน 8 เส้นค่ะ พับสอดลอด3เส้นไปนะคะ 1 2 3 นี่นะ เดินไปให้สุดเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้เปิดเส้นริบบิ้นมานะคะ จับมาด้านนี้นะพับขึ้นด้านบนนี่ค่ะนี่นะคะเส้นของตัวเองอยู่ตรงนี้นะเราจะข้ามเส้นนี้มาสอดดูนี้พับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ลงมานี่นะบิดเป็นกลวยแบบนี้ สอดลงไป นะคะล็อกลงไปในแบบนี้ นะคะ ดึงมาแบบนี้ นะคะ ได้แบบนี้นะคะจับตะแคงมาด้านนี้ พับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมานะบิดคว่ำแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ นะคะพับมาด้านนี้นะ บิดมาแบบนี้ แล้วก็นะคะ พับลงด้านหลังแบบนี้ นะ ดันมาด้านหลังนี้นะคะดันมาด้านหลังกลีบนะคะแล้วก็ประคองประคองนิดหนึ่ง ดึงลงมาค่ะค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะให้เหลือ 2.5 ถึง 3 เซนนะ ให้เหลือแค่พอสอดเก็บนะคะ นี่ค่ะพับสอดขึ้นด้านบน ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกแก้วเกยุรีนะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ